มา มาเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา เบน เบนเอานมไหม
No.
ลองจ่าฝูง เบน เบน no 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 เบน มาเอานมนี่มา อย่าไปรังแกเขา นะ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 เบน เบน อย่าเพิ่งไปผสมนะ อ่ะเหรออ่ะ โอเค จะได้นมแล้วใช่ไหม มิสเตอร์ไมเคิลจ่าฝูงนี่ค่ะ ไม่เคยกลัวใคร กลัวหมาอย่างเดียว เอาบิสกิตไหมไมเคิล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Okay.
คือมิสซูซาน ซูซานเธอได้นมแล้วใช่ไหมเอา <laughs> อยู่ๆกับไป ไปตีหลัง
นี่หลังเขา
นี่หน้าตาแดงนี่นี่หน้าเธอได้แล้วใช่ไหม ยายนุกนิก เธอได้แล้วไม่ใช่เหรอ เธอท้องเหรอนุกนิก ฮะ โอ้ยไม่รู้จักคุมกำเนิดเลย โอเค โอเค calm down calm down เดี๋ยวให้เธอ เดี๋ยวให้สองกล่องแล้วเธอไม่แบ่งเพื่อน เดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวให้ลูก เธอท้องเหรอนุกนิก โอ้ย ทำไมไม่คุมกำเนิดเลย เอาทำหมันแล้วไม่ใช่เหรอนี่เนี่ยมีสัญลักษณ์หน้าผากนะ เอาทำหมันแล้วเธอท้องได้ไงอ่ะ เอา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 โอเคโอเค ฝากนมไปให้เยโนสหน่อยได้ไหม
Okay.
อ่ะเธอหยิบเอาหยิบเอาต้มเตี้ยมหยิบเอาโอเคโอเคโอเค เธอยกกล่องไหวไหมตัวเล็กๆเนี่ย เริ่มดมแล้วเริ่มอยากผสมพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย อ่ะเธอ อ่ะหนูนิดหนูนิด no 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 โอ้ ตัวเล็กตัวน้อยนี่เสียเปรียบ อ่ะไอ้แจ็คสันมาแล้วหนูนิดหยิบเอาหยิบเอาโอเคไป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 อ่ะได้แล้วไปลูก ไปไปกินอยู่ต้นไม้นุ่น เบน เอานมเหรอลูก แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
Okay.
นี่ลองจากฝูง เบนเธอได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอกล่องหนึ่งนะเบน แบ่งให้ตัวอื่นนะลูก
No.
อ่ะวันนี้เอาไหมข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวก็ พอแล้วลูกแบ่ง แบ่งให้ซูซานหน่อยซูซานเอาไหม โอ้เดี๋ยววันหลังฉันจะนึ่งข้าวเหนียวมาให้พวกเธอกินง่ายขนาดนี้ ตัวเล็กเอาไหมข้าวเหนียว
Okay.